สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดปวกไก่ พ่อไว้ก็เลยสิมาเก็บพาลูกมาเก็บ อืม
มื้อนี้พามาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะพ่อไว้ พ่อไว้ก็เลยเอาใบไม้ปกพ่อเอาใบไม้ปกพ่ออย่างนอนเฝ้าเพิ่นพี่น้องหมู่ใหญ่ใหญ่หมู่บักใหญ่หนึง เก็บไปพร้อมก็ต้องเด็ดขาไปพร้อมเพราะว่ามันสิได้ล้างง่ายๆเนาะแม่เนาะ เพราะว่าคันเฮาบ่เด็ดขาไปมันก็สิล้างล้างยากแม่เพราะว่ามันต้นน้อยแม่จ้ะแต่ว่าแห่งขาเพิ่นขายาวยาวดอกพี่น้อง เจ้าเบิ่งโลดขาวโอกโลกอากาก หมาก็คือมาหายใจแห้งแต่หาหาหามากอยู่หมด เมื่อยครับปานนั้นที น้องสาวหลาข่อย นั่นออกแห้ง อืม แม่มันสิดอกบานกว่านี้บ่คันดอกบานกว่านี้มันล้างยากบ่แม่
มันจะ ล่าง ดอกมือ
บ่ ดอกบานกว่านี้คันอยากมุนอยู่พี่น้อง หลายเติบอยู่เด้
มันก็บาน
แต่ว่ามันก็ อันคันบานมันก็สิเฒ่ามันบ่ส่ำนี้พอดีกินบ่นี่แม่
เออ
ส่ำนี้พอดีกินเนาะ คันบานกว่านี้มันก็สิมุนบ่มันสิล้างยากนี่จ้ะพี่น้อง อืมอึดอยู่เด้อเห็ด แถวบ้านตุข่อยอึดคักอยู่ กว่าสิมาพ้อแต่ละเทื่อคนเต็มโคกเต็มป่ามื้อนั้นไปเก็บก็บ่ได้ได้ไปเก็บกับแม่ คนเต็มโคกเต็มป่าคัก หัวขาดก็มี ขายาวแล้วตอนนี้แม่ ขายาวแล้ว
อืม
แต่ว่าอันที่เรามาพ้อก็บ่ได้ยาวปานใดเนาะอันนี้ก็ขายาวเติบน่ะ
โอ้ ไปเฮ็ดแล้วบ่น้อง
บ่มันก็นอนเฝ้าหาบหาบอยู่
ที่ไส
นี่ดิแม่เอิ้นหามันมันก็ดิขาอยู่นี่ มันนอนเฝ้าเห็ดตรงเฮ็ดให้อยู่นี่ แม่หมู่นี่ก็มีอีกเด้อหมู่หนึงอ่ะ แต่ว่าทั้งหัวแกน่ะมีหลายหลาย
แม่เอากระเป๋าแม่มากเลย กระเป๋าเงินแม่
นอนแองแดงข้างนอกอยู่
บ่ มันเอาใส่ในหันมาบ่ มันอยู่พุ่นนี่ตายเลย
ไปข้างนอกบ่
อืม อืม
ชมผลงาน เก็บเรียบร้อยจ้า มาชมผลงานกันเด้อเมื่อเบิ่งเด้อพี่น้องพูนข่าวจำทานอยู่อย่าหลายเนาะแม่เนาะอย่าหลายแกงอยู่บ่
อืม
อย่าหลายอยู่ โอ้อย่าหลายเติบเอาแม่จบคลิปเนี่ย อย่าหลายเติบอยู่
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้า